เธอ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เรามาหา
เอ้ามาทำไมอ่ะ
มากับพ่อเขาคิดถึง เออเขาจะมาแบบมานอนเล่นคืนนึง
เมื่อเดือนที่แล้วก็มาอีกแล้ววะแล้วเดือนนี้จะมาอีกเหรอ
เอ้า แค่เดือนละครั้งอะนะ
มาแม่งทุกเดือนไม่ได้แล้วกูไม่ชอบ
เขาคิดถึงเว้ย ไม่ได้เจอเขานานแล้ว
พอมาก็เสียงไอ้อะโวยวาย ทำห้องบ้านสกปรก
เอะอะอะไร แล้วสกปรกกูก็เก็บตลอด
ก็มากินข้าวแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเหรอข้าวแม่มึงซื้อป่ะฮะแม่มึง
กูซื้อก็ได้ เดี๋ยวรอบนี้กูซื้อเองก็ได้
แม่มึงได้เอาตังค์จ่ายซื้อร้านเปล่าไอ้เหี้ยตังค์ก็ตังค์กูบ้านก็บ้านกูทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยว มึงไม่ให้เกียรติพ่อแม่กูบ้างเหรอวะเขาคิดถึงกูแค่เดือนละครั้งมันไม่ได้เหรอวะ
กูรู้กูให้เกียรติอะ อะไรวะมึงจะมาทุกเดือนเลยเหรอวะ กูไม่ให้มาเหี้ย
ทำไมมึงใจดำอย่างเงี้ย พ่อแม่กูเขาเอ็นดูมากเลยเว้ยเขาเอ็นดูมึงมากเลยนะเว้ย
ใจดำเหี้ยอะไร
แล้วเวลาที่เขามาเนี่ยเขาทำสกปรกอะไร
พ่อแม่มาทุกเดือนไหมมาทุกเดือนไหม
กูก็เก็บตลอดงานบ้านมึงเคยทำปะ
ทำสกปรกห้องนงห้องน้ำน่ะ
แล้วงานบ้านมึงเคยทำปะ
กูชอบอยู่คนเดียวกูชอบอยู่คนเดียวมึงฟังกูกูชอบอยู่คนเดียวกูไม่อยากให้ใครวุ่นวาย
แค่พ่อแม่กูมาวันเดียวเดือนละวันนี้ก็ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้กูไม่ชอบถ้ามึงไปเจอไม่เจอข้างนอกมึงย้ายไปอยู่กับแม่มึงไปเลยย้ายไปอยู่กับแม่ไป
งานบ้านมึงก็ไม่เคยทำกูทำทุกอย่าง มึงไล่กูใช่ไหมมึงไล่กูเหรอ
ไปเออไปกูไล่ทำไมอ่ะไปดิ
มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะมึงใจดำกับกูใช่ปะ
เออ เหี้ย
อีแค่วันเดียวพ่อแม่กูเขารักมึงขนาดไหนเขาให้กูมาอยู่กับมึงเนี่ย
มาก็ชอบเอะอะโวยวายเสียงดังพาหลานพาอะไรมา
ไอ้ที่มันก็หลานกูปะวะหลานกูก็เหมือนหลานมึงพ่อแม่กูก็เหมือนพ่อแม่มึงเขารักกูเขารักมึงเหมือนที่รักกูอ่ะ
แต่กูไม่ชอบไงกูไม่ชอบ มึงกูไม่ชอบไงก็กูไม่ชอบไงบ้านกูอะทำไมอะ
มึงแม่งอคติว่ะกูว่ามึงอคติ
กูจะให้ใครมาก็ได้ทำไมอะบ้านกูอะทำไมอะ
มึงอคติมากกว่า มึงอคติเว้ย
มันเรื่องอะไรของมันเรื่องอะไรของพ่อแม่มึงต้อง
ถ้าถ้าถ้ามึงทำอย่างเงี้ยคือมึงก็ไม่ได้รักไม่ได้รักกูแล้วแหละถ้ามึงมาทำพ่อแม่กูอย่างเงี้ย เขาเอ็นดูเขาเอ็นดูมึงขนาดไหน
เหี้ย มึงอะแยกแยะหน่อยไอ้บ้านกู ก็บ้านมึงก็กูก็อยากอยู่แบบครอบครัวกูไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย
กูก็ครอบครัวแม่กูก็ครอบครัวเหมือนมึง
แล้วแม่งมาทุกเดือนไอ้สัสมาทุกเดือนแล้วก็พา
มึงรังเกียจอะไรเขาขนาดนั้นวะ
ห้องนงห้องน้ำหลานก็ อะโวยวายเสียงดังร้องเงียบกูอยากเงียบคนเดียวกูจะเล่นเกมกูรำคาญกูรำคาญเข้าใจปะกูรำคาญ
แม่งโคตร กูโคตรผิดหวังกูโคตรผิดหวังเลยเว้ย
ถ้ามึงคิดถึงแม่มึงก็ไปอยู่กับแม่มึงไป
กูผิดหวัง
ไปไปไปเหี้ยไปเลยกูไม่เอากูไม่ชอบมึงไปนัดเจอกับแม่มึงโน่นมึงไม่ต้องมาอยู่นี่
กูผิดหวังกูผิดหวังกับมึงมากที่แบบไอ้เหี้ยมึงแม่ง มึงพูดเองนะ
เออเหี้ย
ได้มึงพูดแล้วนะ
ไปเลยสัส
ได้
แม่งเรื่องมากเหี้ย